นี่นะครับเดี๋ยวผมพาเขามาชมเมืองตลาดสดช่วงแรงๆนะครับช่วงแรงๆนะครับ ทางนี้เพิ่นก็ขายปลาหมึกนะครับอาหารทะเลน้ำลึกเนาะแม่เนาะ นี่ครับ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆกันครับ ปลาทูสดนะครับ มาได้นะครับอยู่มุมนี้ทางนี้ก็คือกันนะครับปลาหมึกคือกันนะครับ นี่
อันนี้เครื่องทะเลเวียด
เครื่องทะเลเวียดบ่ มาจากเวียดบ่ อันนี้ ไม่ยังอัน
หอยสายไอ้
หอยทราย
โดย
เอ๊ะจะได้กินนี่
ต้ม
ต้มแล้วมันสิเป็นจังไดบัดนี้แกะมันสิแงะออกบ่
มันอ้อเองดอกมันง่าเอามันมันง่าเอามาเองไอ้
โอ้นี่
ต้มก็ได้ผัดเผ็ดก็ได้
หอยทรายครับหอยทราย
มันโหน่ได้
หน่วยน้อยๆนะครับซ้ำในบักขามนี่ก็มี อันนี้ครับ
แซ่บได้โหน่ได้หอยนี่ค่ะ
เจ้ผัดก็ได้
แม่อะไรให้ผัดก็ได้ไอ
อ๋อผัดก็ได้เพิ่นว่านี่ครับ
แม่แหละ
เอาเอา เคยบ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยกินบ่ <laughs> เอานี่ครับ นี่ครับทางนี้ก็เป็นอาหารประเภทพืชผักผลไม้นะครับทางนี้ หลายนะครับบ่ว่าจะเป็นพริก หมักนาวบักกะเลนบักเขือ นี่นะครับ สาวทำหน่อยไม่ยัง <laughs> ปลา นี่ เหลืออยู่ห้อยเดียวนะครับเหลืออยู่ห้อยเดียวเท่าไหร่ละไม่ค่านี่
ห้าสิบ
ห้าสิบพันนะครับพวกนี้ปลายัง
ปะหยอน
ปลาย้อน อันนี้ปลา
ปะโจกปะโจก
ปลาโจกอันนี้
ปะเพีย
ปลาเพียปลาโจกนะครับนี่ครับปลาเป็นตอนไปให้แล้วนะครับ ปลาเป็นชิ้นให้แล้วนี่ นะครับ
เอาหน้ามือไง
มาได้เด้อครับทางนี้เด้ออันสำเร็จรูปนี่นะครับทางนี้ ก็ต้มก็ได้เนาะบักกล้วยก็ได้ทั้งแม่พี่ ฮะ ทางนี้
มักแมงก็ได้อ้ายบูส้มบูซาอยากได้เมียน้อยเมียใหญ่บูซาเอา
บ่ ไม่
อยากถึกเลขหกโตกับบูซาเอาอ้าย
อย่าจะได้แต่เมียน้อยเมียใหญ่ท่านนะ
อยากได้สี่ร้อยกับบูซาเอา หรือว่าอยากได้หยัง
เลขหกตัวบ่วังเลย
อยากได้หยังตามทางมีคนมักกับบูซาเอาอ้ายเอ้ย
เอ่อจะได้เมียแล้วบ่มีเมียเดี๋ยวนี้
อยากได้เมียกับบูซาเอาอ้าย
โอ้แม่นบ่โอ
มือแรกเนี่ยผู้สาวน้อยมาหาเด้อ้ อายมีหรือบ่อาย อ้ายมีเมียหรือบ่
มีแล้วเลิกกันแล้วแต่ว่าจะได้
มาเด้ แม่นบ่
ครับบรรยากาศบรรยากาศนะครับ ตลาดเอ่อเมืองเซโปนครับนี่ครับนี่กระคันบักเบงเนาะ นี่เพิ่นกำลังหยิบกำลังจะประดับกำลังอะไรอยู่ในแต่งอยู่นี่ มื้อนี้วันพระบ่ อ๋อนี่ครับ บรรยากาศนะครับ ผักมีสี่ใบห้าใบมาทางนี้นะครับนี่ครับ นี่นี่นี่ นี่แหละอะไรอย่างนี่ นี่ครับมาได้นี่ นี่ ผู้สาวเพิ่นก็มาซื้อผักซื้อมี <laughs> นี่ผู้สาวผู้จบผู้งามครับมาหาซื้อผักนะครับนี่มาจากบ้านใดผู้สาว
เมืองนอก
บ้านไหนก็
เมืองนอก
เมืองนองโอ้มาจากเมืองนอง โอ้ไกลบ่เมืองนองจากนี่ไป
ใช่
เพราะว่าสิไปมื้ออื่นมันสิ จังไหนยังบ่เคยไปจักเทื่อจังว่า ทางดีบ่ ทางทางทางดีบ่ ก็พอไปอยู่บ่
พอไป
ขี่รถจักรไปไหม
ขี่รถจักรไป
อืม แล้วเจ้าสิเมื่อบ้านมื้อใด
ไปเมื่อ
ไปไปเฮ็ดเวียกอยู่พี่บ่ อ๋อ ครับ อ่ะนี่ครับ ไปชมบรรยากาศ ตลาดสด ตลาดสดเมืองเซโปนนะครับนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ไปทางนี้บัดนะครับ ทางนี้เป็นคุณแม่นะพี่แล้วก็ขายผักนะครับ ทางนี้แล้วก็ขายผักที่กันนี่ครับ นี่ทางนี้ อ้าว มีหลายนะครับผักมีสี่ใบ อ่าบรรยากาศ ทางนี้ อาหารประเภทปลานะครับมาทางนี้นะครับมุมทางนี้ อ่า ครับ ไปเลยนะครับ ทางนี้เพิ่นขายอาหารสดอาหาร ประเภทปลาทูเนาะตีนไก่มีนะนี่ผู้นี้แล้วก็ได้หลายเถอะโอ้ซื้อของมาหลายเถอะเอาไปขายบ่
บ่เอามากิน
เอาไปกินโอ้หลายคนเนาะ
หลายคน
โอ้หลายคนเอาแล้วก็ เอามาสู่ลูกสู่เต้าแล้วกินละ เอา นี่ครับทางนี้ก็อาหารประเภทสำเร็จรูปน้ำผู้สาวผู้ที่ทั้งที่นี่เนาะแม่นบ่ผู้สาว <laughs> แม่นอยู่บ่ นี่เราขายปิ้งนะครับปิ้งไก่ ปิ้งหยังอันนี้
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่คือกันปิ้งตับเนาะนี่เนาะ
โดย
ไม่เท่าไรล่ะนี่
สิบ
สิบพันโอ้ไม่ไงได้ครับข้าวเหนียวก็ขายบ่
ข้าวเหนียวอยู่ทางนั้น หักหันเบิดแล้ว
ข้าวเหนียวอยู่พี่น้องสาวนี่แม่นบ่ แม่นบ่ เจ้าขายข้าวเหนียวหอมบ่
หมด
เบิดแล้วโอ้ยข้อยคือสิได้กินซะ
มีแต่ปิ้ง
<laughs> เบิดอีหลีติ ว้ายเดี๋ยวจะปิ้งมันไปซื้อข้าวเหนียวใส่แล้วกินมันไป
มีแต่ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าก็จะกินอะไรแล้วอยู่ห้องพักบ่มีถ้วยละบาดนี้ อัน
มีกับข้าวผัก
ปิ้งเดี๋ยวเราก็จะปิ้งครับมีปิ้งไก่บ่
แม่
โอ้ย ว่าเจ้ามีข้าวก็สิซื้อข้าวนำนะ <laughs> เนาะนี่ครับผู้สาวได้ครับเพิ่นขายแม่นอยู่บ่ผู้สาวอยู่บ่ สาวหยังเนาะ
ชื่อนาง
สาวนางนะครับคนผู้จบผู้งามเด้อเพิ่นขาย ขายแนวกินอยู่ตลาดเมืองเซโปนนี่ครับผู้ใดมาเที่ยวเมืองเซโปนก็อย่าลืมเข้ามาในตลาดสดนี่ได้นะครับสิเห็นเบิ่นเลยครับสาวนางนะครับคนผู้จบผู้งามเรียนจบแล้วบ่
บ่
อยู่มอใด
มสาม
มสาม
ออกแล้ว
<coughs> ออกแล้ว อ๋อนึกว่ามันยังในเฮียนอยู่ <laughs> อ่าขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆสาวนาง
เอาหยังบ่
อันนี้เพิ่นก็ขายอาหารสำเร็จรูปคือกันเนาะ มีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวขายอยู่บ่อยู่นี่ฮะมีข้าวเหนียวขายอยู่บ่จบเกมครับนี่คือบรรยากาศนะครับ ตลาดสดเมืองเซโปนนะครับครับ อาหารสำเร็จรูปก็มีหลายนะครับทั้งนี้อ่าอาหาร
เข้ากล้องเข้ากล้อง
ข้าวกล่องเนาะไม่ค่านี่ครับใครมาข้าวกล่องข้าวเจ้าเนาะมาทางนี้ได้นะครับทางนี้ก็อาหารให้กันสำเร็จรูปคือกันข้าวกล่องคือกันเนาะ
บ่เขาลัดหน้า
ข้าวราดหน้าเนาะไม่ค่าเนาะ
ได้มายืนอยู่ไกลละลาดหน้ารถ
<laughs> ข้าวราดหน้าได้อนี่ได้อแล้ววะ <laughs> ยืนอยู่ไกลแล้วราดหน้าเลยได้แล้ววะ
เอาบ่ซื้อด้วยเนาะ
เออนี่นี่นี่ครับ มาได้ครับอยู่ตลาดเมืองเซโปนนี่ครับเอาอ่ะให้ช่วงมันไหมค่ะช่วงมันช่วงมันขายดีๆทั้งแม่ค้าทั้งนี้เราขายยังซ้ำตำบักหุ่งหมอแม่นี่ทั้งนี้ครับเสียนขอบคุณผมโอ้ยพี่เนาะเราขายพี่ขายยังละเจ้า
แค่นี้แหละ
ขอบคุณของหวานบ่
มาแต่มาหง
ตำบักหุ่งอีกโอ้นี่ครับเราขายอยู่มุมนี้เด้อเบิดละละเนาะ <laughs> นี่ครับอ่านี่คือบรรยากาศนะครับ ตลาดสดเมืองเซโปนนะครับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นำด้วยครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับนี่ครับผู้สาวมาซื้อเครื่องประดับนะครับนี่ครับมีแต่ภูมิงามด้วยครับเด้อสาวเมืองเซโปนนะครับ
อันนี้ผู้สาวเมืองเซโปนเด้อ
สาวเมืองเซโปนนะครับนี่ครับมันมาซื้อเนี่ยประดับนะครับว่าจะเป็นวิกตุ่มหูโบนะครับนี่ครับนี่แหละอะไรอย่างนะครับนี่เอาเลือกเอาผู้สาวเอางามๆคือคนเด้อ <laughs> นี่ครับสาวเมืองเซโปนครับมีแต่ผมงามอ่าแล้วเนี่ยขายเนื้อหมูเด้ออ่าประเภทตับไตใส่พุงมาได้ทั้งนี้เนาะนี่ทั้งนี้มาได้นี่นี่นี่ใกล้สิเบิดแล้วเด้นี่อ่าครับผมขอให้โชคให้มานนะค่ะทางนี้ก็ขายเนื้อคือกันแล้วกำลังฝ่ายกำลังซอยอยู่เนื้องัวหน่อไหมค่ะ
แม่น
นี่ครับไผมักซอยจุซอยจะต้องมาหาเราทางนี้เนาะ <laughs> อ่าไผมักลาบมักก้อยมาได้นี่ครับเนื้อเราสดๆก่อนใหญ่ๆนี่ลูกสาวเรายกธงขาวแล้วล่ะแต่แม่ยังบ่ทันยอมอยู่ <laughs> อ่าให้โชคให้มานครับแม่ค่ะนี่คือบรรยากาศเมืองเซโนนะครับบรรยากาศเมืองเซโปนนะครับเราก็จะไปหาเฮือนพักของเขาเคยพักแล้วครับนี่ครับนี่นี่ครับเฮือนพักมณีไซมณีไซ บรรยากาศยามแลงนะครับ เมืองเซโปนนะครับ งานพักชัยวงศ์ครับครับ กี่เป็นแม่นะครับ นะครับ เรือนพักชัยวงศ์ครับที่เขาเคยมาพัก นี่ครับ เรือนพัก ชัย อาริสา อาริสาชัยวงศ์ อาริสาชัยวงศ์ พัก อาริสาชัยวงศ์นะครับ เราก็สิพักที่นี่นะครับมื้อนี้ นี่ครับห้องพักให้เราพักอยู่นี่นะครับ ห้องพักอาริสาแม่นบ่ อาริสาชัยวงศ์นะครับนี่ครับ มื้อนี้มาพักอยู่ในเมืองเซโปนครับ สำหรับมื้อนี้นะครับมาพักอยู่เฮือนพัก อาริสาชัยวงศ์นะครับนี่ครับ อยู่เมืองเซโปนนะครับ นี่ครับ มาพักอยู่นี่นะครับมื้อนี้ นะครับห้องพัก ห้องแรกนะครับ เฮือนพักอาริสาชัยวงศ์นะครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนั้นจะเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวจะไปแซนันก็ค่อยติดตามเบิ่งนะครับ